ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทเกล้ากระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายศิริวัฒน์บุญประสบ ในนามผู้บริหาร การศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ขอประกาศ ราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระสิริมงคล เป็นวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ถึงที่สุด แก่พสกนิกรทั่วหล้าทุกพักร่วมองค์ก็มิทรงย่อท้อ ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์สุขแห่งราษฎรเป็นที่ตั้ง ยามราษฎรทุกข์ร้อน ก็ทรงทุกข์ร้อนด้วย พร้อมทั้งทรงช่วยผ่อนคลายแก้ไข ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดลดาล ดลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงถึงพร้อมสมบูรณ์ ด้วย จตุรพิธพรชัย ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณเพิ่มพูนแผ่ไพศาล ทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าของปวงข้าพเจ้า และเหล่าพสกนิกรตราบนิรันดร์กาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ภาพด้านดนตรีอย่างสูงส่ง นอกจากนั้นยังทรงเป็นนักกีฬาชนะเลิศรางวัลเหรียญทองในการองค์ภูมิ ขอทวยไทยเทวดามาสถิต ฉลองกิจทองก่อกรรมดี ขอบารมี ขอพระองค์
ของพ่อ พ่อเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรามา ท่านอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี ท่านช่วยดูแลเรา พ่อก็พาเราไปหาหมอเพื่อรักษา แต่พ่อบางคนก็จะให้นอนพักอยู่ที่บ้านทานยา เช็ดตัวให้เรา ไปโรงเรียน พ่อก็ไปส่งเรา กลับบ้าน
ได้แก่ นายประจงอุดมสิริพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2499 อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ด้านการศึกษาจบจากประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ จบมัธยมศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประวัติการทำงานทางด้านครอบครัวภริยาชื่อนางทิพวรรณอุดมสิริพงศ์มีบุตร2 คน
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ เป็นการมอบรางวัลจากการประกวดของกลุ่มสาระการเรียนรู้